นู่น
เป็นร้านไม่มีใครทำค่ะที่นี่
ตัดผ้าถุงตัดเสื้อผ้ายังแค่ไม่กี่ร้อยเอง
เออ ตัดเสื้อเท้าหมื่นห้าแล้วก็มืออีกหมื่นห้าเป็นสามหมื่นแต่ถ้าเราทำเป็นเล็บเจลอันนั้นก็อ่าเพิ่มไปประมาณมือมือหกหมื่นเท้าอีกหกหมื่น
ที่นี่ถักเสริมสวยถูก
ไป จะได้ขับรถมาทำผมด้วยเด้อ
ฮะ
เออ
เออ
เออลงเครื่องมาลงเครื่อง
เก่งเก่ง
เดี๋ยว
มา
เนี่ยฮะเลย
นึกถึงตอนที่เมื่อวานตัวเองเมารถก่อน
โอ้โห
นี่นี่ขายขาย
เดี๋ยวครับเครื่องบินบ้างเหรอ
สระผม สองหมื่นสระไดเป่าสองหมื่น
เอออันนั้นสระใดก็เท่าไหร่อ่ะสองร้อยแล้วอ่ะ
อ๋อสระไดสี่สิบบาท
โอ้ถูกกว่าติ๊บ
อันนี้ทำผม
โจอีกอะ
ถูกกว่าทิปอีก
อันนี้ทำผมสองพันนะทำสีอ่ะ
เออ มันต่างกันมากเลยเนาะ
โอ้คนละแบบกับร้าน
อ๋อ
เขาก็น่าจะเรียนแบบกันแต่ถ้าอนุสรณ์เขาดังก่อนเราก็ต้องอนุสรณ์
ขอโทษสามพันห้าแปลงเงินล้านกีฬา จีนจีนอ่ะ
พิพิธภัณฑ์หนึ่ง
หกห้าแปดเนาะ
ล้านกว่าน่ะ
ไม่ตีแบรนด์ได้ไหมบอก
สองล้านสาม
เนาะ
ไม่ต้องติดแบรนด์
อืม
ทำผมทีหนึ่งสองล้าน
เดี๋ยวคนอื่นรู้
ไม่มีใครได้กินอะไรนะ
เงินเดือนเท่าใดก็
เดือนล้านเป็ดทำผมสามพันนะ
เจ้าหน้าที่รัฐบอกว่า เมื่อสองปีที่แล้วก่อนโควิด เงินเดือนยัง
แฟนก็ได้กันเดือนสามล้านโอ้ได้หมื่นหนึ่งดีใจ เดี๋ยวนี้ค่ะได้ห้าพัน
ตอนนี้ ห้าพันเงินเดือนลดหวบเลย
ห้าพันบาทไทย
ใช
เหลือห้าพัน่เหลือห้าพันเนี่ยเพราะว่าค่าเงินมัน
ค่าเงินสองเต่าไอ้เบิ้
ค่าเงินไง
เออค่ะเงินมัน
ลเข้าไป
เมื่อก่อนนะ เวลาคุยกับเพื่อน เออแล้วก็พออยู่พอกินละแฟนก็ได้หมื่นเดือนละหมื่น
มินิโซอืม
ทีนี้ห้าพันโอ้โหห้าพันไม่พอกิน
เนาะทุกอย่างแพงหมดเลย
ใช่
โหถือผู้นำผมสามล้านกว่าโอ้ภูมิใจ
ที่นี่ซะได้เริ่มต้นตีสิบพันนะ
โอ้โห
เดี๋ยว
ได้มาตั้งสี่ร้อย
ขอรับเหรียญเงินไทยนะคะอีกอ่ะ
ขอรับขอรับเงินเดือนเป็นเงินไทย
ร้านแปด
อ่าค่ะแล้วอ่าน้องนุ่มน้องนิ่มอ่ะพี่โจว่าไง
เนาะ
อืม
พี่โจพี่โจจะไม่บอกไม่
เมื่อวานนี้เดินผ่านนะน้องนุ่มน้องนิ่มทำไม
พ่อแม่เต็มบ้านเลยอะ
งอม
แจก
น้องนุ่มน้องนิ่มงอมเลย
หน้าบ้านนะนั่งกินอยู่นะ
เออ
ทำไมแปลงร่างเร็ว
รีโมทแอร์หยิบมาด้วยก็ได้นะ เดี๋ยวคุณหน้าตาไปเอาที่หน้าด่าน
ตามไปเอาที่ไทยนะ
เชียงใหม่ด้วยนะ
โอ้โหไกล บางคนนะลืมไปถึงสนาอ่าสนามบินนะคะ โทรศัพท์ตัวเองไม่เอาไปวางไว้หัวนอน
เออ
เอารีโมท
แล้วหยิบรีโมทไป
เออ
โอ้ยดูดิ
แล้วทำไงน่ะ
คือตรงเลย
เราเราต้องมากินร้านนี้ให้ได้
เต็มร้านเลยอ่ะ
พี่โจ